โดยท่ามกลางกระแสอนิเมะจีนนะครับผมที่ถือว่ามาแรงเป็นอย่างมาก แต่ว่าถ้าเกิดเรามองในมุมกลับกันนะครับผมในอีกฟากหนึ่งของตลาดที่ใกล้เคียงกันกับวงการอนิเมะนั่นก็คือวงการการ์ตูนจีน หรือก็คือมังงะจีนนั่นเอง หรือถ้าเป็นภาษาจีนมันจะเรียกว่า Manhua นะ แต่เอาเป็นว่าผมจะเรียกว่ามังงะจีนแล้วกันมันง่ายดี ซึ่งมังงะจีนนะครับผมในเมืองไทยก็อาจจะไม่ค่อยเป็นที่พูดถึงมากนะ วงการนี้แท้จริงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ คือต้องบอกไว้ก่อนนะผมว่าวงการมังงะจีนนี่ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับผม แต่ว่าในปัจจุบันนะครับผมปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้มีคนในวงการหลายคนนะผมออกมาพูดประโยคหนึ่งที่เป็นเสียงเดียวกันว่าวงการมังงะจีนน่ะตายแล้ว คนรุ่นใหม่อย่าเพิ่งเข้าวงการเลยมันไม่คุ้ม ซึ่งคำพูดนี้นะครับผมไม่ใช่คำพูดเล่นๆนะแต่มันนั้นมาจากปากของผู้คร่ำหวอดในวงการมากว่า ยี่สิบ ปี และยิ่งไปกว่านั้นนะครับผมพวกเขานั้นยังพูดเป็นเสียงเดียวกันอีกว่าการสร้างสรรค์ผลงาน original ของตนเองนั้นนะแทบจะเป็นฝันที่พังทลายไปเลย และวันนี้นะผมเราจะมาพูดคุยถึงวงการมังงะจีนกันบ้าง ว่ามันนั้นเป็นอย่างไรนะครับผม โดยในปี สองพันยี่สิบห้า อย่างที่ผมกล่าวไปตอนแรกนะผมที่หลายคนนั้นบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าวงการมังงะจีนนั่นนะมันได้ตายแล้ว มันนั้นเป็นเหตุผลเพราะอะไรนะครับผมอย่างแรกก็คือว่าระบบนิเวศของวงการนั้นมันนั้นไม่เอื้อต่อการ์ตูน original หรือก็คือมังงะที่คิดขึ้นเองวาดเองนะครับผมได้เติบโตได้อีกต่อไป โดยเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะผมการเขียนมังงะ original คือความฝัน แต่ในตอนนี้ผมมันได้กลายเป็นฝันร้ายที่ถูกโจมตีจากทุกทิศทาง โดยศัตรูนะครับผมก็มีหลายแขนงเลยก็ว่าได้ ยกตัวอย่างเช่นศัตรูหมายเลขหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือเหล่าวิดีโอสั้นและสื่อบันเทิงที่ย่อยง่าย โดยในยุคสมัยนี้นะครับผมคนจีนนั้นจะเสพติด TikTok เป็นอย่างมาก มังงะนั้นเป็นสิ่งที่ย่อยยากเป็นอย่างมาก เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะครับผมก็ฉันไปดูวิดีโอสั้นที่มีทั้งภาพและเสียง ไม่ต้องใช้สมองคิดมากนะแต่การ์ตูนนะผมคุณนั้นต้องอ่านและตีความมันถือว่าเหนื่อยมาก ดังนั้นผมตลาดวงการมังงะจีนนั้นจึงค่อยเล็กลงเรื่อยๆ และถูกแย่งเวลาไปจนหมดศัตรูตัวที่สองนะผมนั่นคือ เอ ไอ วาดภาพนั่นเอง นี่ถือว่าเป็นหายนะระลอกใหม่ โดยในปีที่แล้วนะผม เอ ไอ นั้นได้ถล่มวงการวาดภาพประกอบเกม และในปีนี้ผมมันก็กำลังถาโถมเข้าสู่วงการมังงะจีน โดยทักษะการวาดภาพที่เคยเป็นจุดขายนะครับผมกำลังกลายเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญอีกต่อไป โดยสิ่งที่สำคัญนะครับผมนั่นก็คือเนื้อเรื่อง แต่ในสมัยนี้ผมคนนั้นก็เอาเนื้อเรื่องไปทำวิดีโอแทนที่จะทำการ์ตูนอยู่ดี และศัตรูตัวที่สามนะผมนั่นคือปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์และการขาดการคุ้มครองนั่นเอง ในสภาพแวดล้อมของจีนนะผมมันนั้นไม่ค่อยเอื้อต่อการปกป้องลิขสิทธิ์ต้นฉบับอย่างจริงจัง ดังนั้นนะผมทำให้การ์ตูนมังงะ original นี่มันนั้นไม่มีที่ยืน ด้วยเหตุนี้ผมคนในวงการนั้นจึงเตือนด้วยความหวังดีว่าถ้าคุณนั้นอยากจะเป็นนักเขียนการ์ตูน original เหรออย่าทำเป็นอาชีพหลักเด็ดขาด คุณนั้นต้องมีงานประจำที่มั่นคงเสียก่อน แล้วค่อยใช้วันหยุดหรืองานอดิเรกมาวาดภาพ แต่ถ้าเกิดว่าคุณนั้นทุ่มสุดตัวเพื่อสิ่งนี้แหละก็อนาคตของคุณนั้นจะลำบากมาก พูดกันตรงๆเลยก็คือว่าคุณนั้นจะไม่มีเงิน และนี่คือความจริงอันโหดร้ายของการวาดมังงะการ์ตูนจีน original มันน่าจะทำให้คุณจนไปตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้ และถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับผมว่าคุณนั้นไม่เชื่อและอยากจะลุยวงการนี้ต่อครับผมเรามาดูสภาพแวดล้อมของนักเขียนมังงะจีนกันดีกว่าว่ามันนั้นเป็นอย่างไร โดยในวงการนี้ผมคุณนั้นจะวาดภาพเก่งก็ไม่เพียงพอนะ คุณนั้นจำเป็นที่ต้องทำการขายงานให้ผ่านอีกต่างหาก โดยคุณนะผมต้องทำการเสนอโปรเจกต์ต้องเอาไอเดียพล็อตเรื่องภาพตัวละครไปคุยกับบรรณาธิการหรือบอก ประจำแพลตฟอร์มต่างๆและถ้าเกิดว่าบออเห็นด้วยนะผมก็จะเอาโปรเจกต์ของคุณไปเข้าที่ประชุมใหญ่เพื่อขออนุมัติงบประมาณและพื้นที่ในการลงซีรีส์และถ้าเกิดว่าผ่านนะครับผมก็ยินดีด้วยคุณนั้นจะได้เข้าสู่วงจรนรก deadline รายสัปดาห์นั่นเองโดยวงการนี้นะครับผมมันไม่ได้นับเป็นหน้านะแต่เดี๋ยวนี้นะผมเขานับเป็นช่องแทนถ้าเกิดว่าเป็นมังงะแถบยาวแล้วผมประเภทเว็บตูนอะไรพวกนี้เนี่ยคุณนั้นต้องวาดอย่างน้อยสัปดาห์ละสี่สิบช่องหรือถ้าเกิดว่าเป็นการ์ตูนแบบหน้านั้นจะเป็นที่ต้องวาดอย่างน้อย ห้าถึงแปด หน้าและนี่คืองานใช้แรงงานอย่างแท้จริงซึ่งคนในวงการนะผมถึงขนาดเปรียบเทียบได้เลยว่าเหมือนกับการที่ไรเดอร์ส่งอาหารยิ่งคุณรับออเดอร์มากขึ้นเท่าไหร่คุณนั้นก็จะได้เงินเยอะขึ้นเท่านั้นแต่เมื่อไหร่ที่คุณหยุดหรือป่วยแล้วก็คุณนั้นก็จะไม่มีรายได้เลยในทันทีและความจริงที่น่ากลัวที่สุดก็คือการตัดจบทำไมการ์ตูนดีๆหลายเรื่องนั้นต้องถูกตัดจบคำตอบนั้นง่ายมากนั่นคือเรื่องข้อมูลยังไงล่ะโดยในยุคนี้นะแพลตฟอร์มนั้นไม่ได้วัดความสำเร็จจากความสนุกแต่มันนั้นวัดจากข้อมูลการจ่ายเงินโดยคนในวงการนะผมก็ได้ลองคำนวณทางคณิตศาสตร์ง่ายๆนะครับผมก็คือว่าสมมุติว่าแพลตฟอร์มนะผมจ่ายค่าต้นฉบับให้คุณหรือคือผู้เขียนตอนละ สี่พัน หยวนหรือประมาณ สองหมื่น บาทซึ่งการจ่ายในครั้งนี้นะผมก็ถือว่าเป็นต้นทุนของแพลตฟอร์มและสมมุติว่าผู้อ่านนั้นต้องจ่ายเงิน ศูนย์จุดห้า หยวนเพื่ออ่านการ์ตูนของคุณหนึ่งตอนนั่นก็หมายความว่านะผมแพลตฟอร์มนั้นต้องการให้ผู้อ่านนั้นยอมจ่ายเงินอย่างน้อย แปดพัน คนต่อตอนถึงจะเท่าทุนและถ้าเกิดการ์ตูนของคุณนั้นมีคนจ่ายเงินไม่ถึงเป้าติดต่อกันไม่กี่สัปดาห์แพลตฟอร์มก็ตัดจบในทันทีและปัญหาที่เลวร้ายที่สุดก็คือเหล่าเว็บเถื่อนโดยบางครั้งการ์ตูนของคุณดันดังมากแต่คนนั้นแห่ไปอ่านในเว็บเถื่อนกันหมดอัตราการจ่ายเงินในแพลตฟอร์มจริงนั้นต่ำเตี้ยเรี่ยดินซึ่งผลตอบแทนก็คือว่าการ์ตูนของคุณนั้นก็ถูกตัดจบเช่นกันทั้งที่มันดังมากแต่เว็บเถื่อนนั้นได้ขโมยข้าวของคุณไปกินหมดแล้วและต่อมาแล้วผมเราจะมาดูคำถามที่คนอยากรู้กันว่าสรุปแล้วนี่รายได้นะครับผมของนักเขียนการ์ตูนจีนเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่โดยคนในวงการนะผมได้ทำการเปิดเผยตัวเลขรายได้ของเขาในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบ ซึ่งถือว่าเป็นยุคที่วงการนะครับผมเฟื่องฟูโดยอัตราค่าจ้างนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นการ์ตูนสีนั้น
แต่เข้าจริงการ์ตูนส่วนใหญ่ของจีนนะครับผมก็เป็นการ์ตูนสีนะ
rate ต่ำสุดนะครับผมที่แพลตฟอร์มจะเสนอก็คือ แปดสิบ หยวนต่อช่อง หรือคือ สี่ร้อย บาทต่อช่องนั่นเอง และถ้าเกิดว่าเป็นนักเขียนการ์ตูนที่มีฝีมือหน่อยนะครับผมอาจจะได้ถึง หนึ่งร้อย หยวนต่อช่อง หรือคือ ห้าร้อย บาท หรือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณขยันมากนะผมว่าสัปดาห์ละ หกสิบ ช่องนี่รายได้รวมของคุณนะครับผมก็จะเอา หกสิบ คูณร้อยไป และคูณด้วย สี่ สัปดาห์นะครับผมพูดง่ายๆผมว่าคุณนั้นจะได้เงินเดือนแบบ peak ๆเลยนะครับผมถึง สองหมื่นสี่พัน หยวนต่อเดือน หรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ซึ่งฟังดูเหมือนจะดีนะครับผมแต่ในความเป็นจริงมันอาจจะโหดร้ายกว่านั้น ก็คือว่าในความเป็นจริงแล้วนะคุณนะอาจจะไม่สามารถวาดได้ถึง หกสิบ ช่องต่อสัปดาห์ ซึ่งมันก็รวมทั้งการร่าง storyboard ร่างภาพตัดเส้นลงสีใส่เอฟเฟกต์ถ้าเกิดว่าคุณทำทั้งหมดนั้นด้วยตัวคนเดียวนะผมก็ถือว่าเป็นการทำแบบฆ่าตัวตาย คุณนั้นจำเป็นที่ต้องทำการจ่ายเงินจ้างผู้ช่วยด้วย โดยงานจ้างของผู้ช่วยส่วนใหญ่นะครับผมก็จะจ้างคนมาทำการตัดเส้น ลงสีพื้น ซึ่งเป็นงานที่ไม่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มากนัก ซึ่งค่าจ้างของผู้ช่วยนะครับผมก็จะตกประมาณ สิบถึงสิบห้า หยวนต่อช่อง ซึ่งถ้าหากหักค่าใช้จ่ายนะครับผมเรียกง่ายๆก็คือว่าคุณนั้นจำเป็นที่ต้องทำการจ่ายเงินนะครับผมจ้างผู้ช่วยด้วยราคาประมาณ สามพัน ถึง สามพันหกร้อย หยวนต่อเดือน และยังไม่จบนะครับผมยังต้องเจอกับดักภาษีอีกต่างหากซึ่งภาษีบุคคลธรรมดาของจีนนะผมอาจต้องเสียภาษีสูงสุดถึง สิบสี่ สี่เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดบริษัทนะผมอาจจะเสียภาษีแค่ สามเปอร์เซ็นต์และนี่คือเหตุผลนะผมว่าทำไมนักเขียนการ์ตูนในจีนนั้นถึงต้องถูกบีบให้ไปจดทะเบียนบริษัทและกลายเป็นท่านประธานทั้งๆที่ไม่อยากจะเป็นเลย เอาง่ายๆครับผมหักลบกบหนี้สมมุติว่าหักค่าผู้ช่วยหักค่าภาษีแบบบริษัทหักค่าประกันสังคมอะไรนู่นนี่นั่นรายได้เฉลี่ยนะครับผมต่อเดือนของนักวาดการ์ตูนเมืองจีนนะครับผมจะอยู่ที่รายได้สุทธิโดยประมาณนะครับผมถ้าเกิดเป็นแบบ peak ๆเลยนะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน หยวนหรือก็คือ เก้าหมื่น บาทต่อเดือน ซึ่งนี่ถือว่าเป็นกรณีค่อนข้างที่จะดีนะครับผมบางคนอาจจะได้มากกว่านี้แต่ถ้าส่วนใหญ่อาจจะได้น้อยกว่านี้นะซึ่ง เก้าหมื่น บาทอันที่จริงมันก็ฟังดูเยอะนะครับผมแต่คนในวงการนั้นบอกว่านี่เป็นรายได้จากการทำงานแบบ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หรือก็คือทำงาน เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบไม่มีวันหยุดเลย ไม่มีเวลาพักผ่อนไม่มีเวลาไปสังสรรค์แม้แต่เวลาเล่นเกมนั้นก็แทบไม่มีห้ามป่วยห้ามหยุดซึ่งบางคนนะผมถึงขนาดไปเปรียบเทียบกับบริษัทเกมนะครับผมซึ่งบริษัทเกมนั้นได้เงินเดือนโดยเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พัน หยวนทำงาน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ห้า วันต่อสัปดาห์มีสวัสดิการดีพร้อมซึ่งมันนั้นก็ถือว่าดีกว่าวงการมังงะจีนเสียด้วยซ้ำและอุตสาหกรรมนี้นะผมไม่มีเครื่องรับประกัน ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามังงะของคุณดังแบบวันพีซนะครับผมก็คือรวยเละเลย ถ้าเกิดว่าล้มเหลวก็คือว่าจะไม่เหลืออะไรเลย และหลังจากนี้ยังเลวร้ายไม่พอนะครับผมในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมวงการมังงะจีนนะผมเพิ่งเจอข่าวร้ายที่สุด โดยได้มีรายงานว่านะครับผมแพลตฟอร์มบางแห่งกำลังจะยกเลิกการจ่ายเงินค่าต้นฉบับสำหรับนักเขียนการ์ตูน original ซึ่งอธิบายง่ายนะผมก็คือว่าโดยปกติแล้วรายได้ของนักเขียนการ์ตูนนะจะมี สอง ส่วนหลักๆนั่นก็คือค่าต้นฉบับหรือก็คือเงินเดือนที่แพลตฟอร์มนั้นจะการันตีจ่ายให้คุณตามจำนวนช่องที่คุณวาดและนี่คือรายได้ที่มั่นคงที่ทำให้นักเขียนนั้นมีข้าวกิน ส่วนที่สองนะผมนั่นคือส่วนแบ่งรายได้ คือถ้าเกิดว่ามีคนยอมจ่ายเงินเพื่ออ่านการ์ตูนนะผมหรือซื้อของที่ระลึกนี่ก็จะทำการแบ่งส่วนแบ่งรายได้มา แต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะผมก็คือว่าแพลตฟอร์มนั้นจะยกเลิกข้อที่หนึ่งนักเขียนการ์ตูน original จะไม่มีเงินเดือนอีกต่อไป รายได้ทั้งหมดนะผมจะมาจากส่วนแบ่งหรือคือข้อที่สองเท่านั้น ซึ่งมันนั้นจะไม่มีความมั่นคง ซึ่งนี่หมายถึงการฆ่าการ์ตูน original นะครับผมให้ตายทั้งเป็นเลยก็ว่าได้ แต่อย่างไรเสียก็ตามนะครับผมมันนั้นก็ยังมีทางรอดอยู่นะผมก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ตูน original มันไปไม่รอดนะครับผมแล้วนั้นก็หันไปทำการ์ตูนดัดแปลงนั่นเอง ซึ่งการ์ตูนดัดแปลงนะครับผมแทบจะเป็นโมเดลเดียวในอุตสาหกรรมที่ทำให้นักเขียนการ์ตูนนั้นมีชีวิตรอด ซึ่งการ์ตูนดัดแปลงครับผมง่ายๆเลยก็คือว่าสมมุติว่าแพลตฟอร์มนะครับผมได้ไปซื้อลิขสิทธิ์จากนิยายออนไลน์ที่ดังมากๆมาเรื่องหนึ่งลิขสิทธิ์ทั้งหมดของนิยายออนไลน์นะครับผมก็จะเป็นของแพลตฟอร์มนั้นและแพลตฟอร์มนะผมก็จะไปทำการจ้างสตูดิโอหรือนักเขียนการ์ตูนให้มาทำการวาดนิยายชื่อดังนะผมให้กลายเป็นรูปแบบมังงะนั่นเองและจะทำการจ่ายค่าจ้างนะครับผมให้กับนักวาดการ์ตูนโดยนักเขียนการ์ตูนโมเดลนี้นะผมจะไม่ใช่ศิลปินอีกต่อไปแต่จะเป็นช่างเทคนิคหรือคือลูกจ้างที่รับผิดชอบแค่การวาดคุณน่าจะไม่มีสิทธิ์ในการสร้างแบรนด์ของตัวเองไม่มีสิทธิ์ในการรับส่วนแบ่งรายได้มหาศาลคุณแค่รับเงินเดือนค่าจ้างวาดเท่านั้นและเมื่อแพลตฟอร์มนะผมอย่างที่ผมบอกไปก็คือว่านักเขียนการ์ตูน original ของตนเองนี่แพลตฟอร์มต่างๆนะผมเริ่มที่จะตัดสินใจเลิกจ่ายค่าต้นฉบับแล้วถ้าเกิดว่าคุณนั้นอยากจะมีรายได้มั่นคงนะผมต้องหนีไปรับงานการ์ตูนดัดแปลงกันหมดและนั่นจะนำไปสู่คำถามที่น่าสะเทือนที่สุดในวงการนะผมก็คือว่าการ์ตูน original นะจะไม่มีความหมายอีกต่อไปและการมีอยู่ของการ์ตูนนะครับผมมันก็จะไม่มีความหมายอะไรอีกการโดยสรุปนะผมก็คือว่า วงการการ์ตูนจีนนะครับผมที่ต้องเผชิญในตอนนี้ก็คือการแข่งขันที่รุนแรงจาก เอ ไอ และวิดีโอสั้น ระบบการทำงานที่บีบบังคับ และทำลายสุขภาพ ปัญหาเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์ที่ตัดช่องทางทำมาหากิน แม้ว่ารายได้จะดีนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าหักกับช่วงเวลาที่คุณไม่มีเวลาว่างเลยนี่ก็ถือว่าไม่คุ้ม และล่าสุดนะครับผมก็คือว่าแพลตฟอร์มนั้นได้ลอยแพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และคำเตือนคนในวงการจีนนะครับผมที่ว่าอย่าเข้ามาเลย มันนั้นไม่ใช่แค่การตัดพ้อแต่อย่างใดครับผมแต่ว่ามันคือความจริงอันโหดร้าย และถ้าเกิดว่าคุณนั้นยังรักในการวาดการ์ตูนนะผมทางเลือกที่พวกเขาแนะนำนะผมอาจจะเป็นการเบนเข็มไปทำงานด้าน storyboard หรือแอนิเมชันในอุตสาหกรรมภาพยนตร์หรือเกมแทน ซึ่งยังเป็นตลาดที่ยังคงมีความต้องการคนนั้นสูงมาก ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับผมที่คนนั้นชอบการวาดมังงะรักการ์ตูน แต่กลับต้องมาพบเจอกับการล่มสลายของอุตสาหกรรมสำหรับวันนี้นะครับผมใครคิดเห็นยังไงกับการ์ตูนจีนกันบ้าง ก็ช่วยเขียนมาบอกกันด้วยนะครับผมโดยในความเห็นของผมนะครับผมก็คือว่าการ์ตูนจีนที่ผมอ่านนั้นส่วนใหญ่นี่ไม่ใช่ส่วนใหญ่นะทั้งหมดเลยแล้วกัน มันเป็นการ์ตูนดัดแปลงหมดเลยนะครับผมก็คือว่ามี reference มาจากอ่านวนิยายอะไรพวกนี้นี่ก็คืออ่านกันพวกการ์ตูนดัดแปลงมาหมดเลยนะผมงาน original นี่ไม่เห็นเลยนะแทบไม่เห็นเลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับและเดี๋ยวนี้ผม YouTube นั้นก็ยังมีช่องทางใหม่นะผมที่คุณนั้นสามารถสนับสนุนผมได้เพียงให้คุณนะผมกดที่ลิงก์สินค้าของทาง Shopee ที่ผมนั้นได้แปะเอาไว้ และคุณนะผมก็จะก้าวเข้าสู่หน้าของ Shopee เลือกซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสินค้าที่ผมได้ทำการแปะเอาไว้เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไกลๆแล้ว
ช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับ เพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ